สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วจ้า เมื่อนี้ยายม้วน จะมาอัปเดตอยู่ที่คูมันแจวจ้ะพี่น้อง นี่คูมันแจวตอนนี้เป็นเวลา อีกสี่นาทีก็สีเที่ยงแล้วจ้ะพี่น้อง เมื่อนี้ยายม้วนได้น้ำใด มาหดนะคะ พี่น้องเพราะว่ามีพี่น้องเพิ่นทักเข้ามาเสีย มีออเดอร์สั่งเข้ามาจะเอามันจะพี่น้องจะเอาหัวมัน ซึ่งเขาแกนจ้ะพี่น้องยายม้วนก็เลย น้ำใดมาหดนะคะหดไปเรียบร้อยให้ดินเขาลมจ้ะพี่น้อง ดินที่ยายม่วนปลูกนี่ยายม่วนก็ไม่ได้เล่าให้ฟังนะคะ พี่น้องดินนี่เป็นดินเหนียว ดินนาทามดินน้ำแกงท่วมจ้ะพี่น้อง ซึ่งน้ำแกงบกลงมาแล้วคูนาโพ คูนาโพดินเพราะชื้นเพราะแฉะยายม่วนก็น้ำยอดมันมาเสียบเลยนะคะยายม่วนก็ลงไปแล้วสำหรับคลิปที่เสียบยอดมันนะคะ พี่น้องก็เสียบ ยายม่วนเสียบแค่ยอดเดียว ยอดเดียวยอดเดียวยอดเดียวนะคะต่อหลุมเสียบโดยที่บ่ต้องขุดต้องก้นนะคะ พี่น้องจ๋า เสียบไปเลยเอาไม้แง่ลงไปพี่น้องหักไม้แล้วก็แง่เป็นหูแล้วก็สอด ยอดลงไปเลยจ้ะสอดยอดอันเดยอดลงไปตามรูไม้ที่เสียบนะคะ พี่น้องดินลมๆจ้ะพี่น้อง นะคะเขาก็แตกแล้วก็เป็นหัวแล้วจ้ะขุดไปแล้วแล้วพี่อันก็ได้ได้เอาโพสให้พี่น้องเพิ่นเบิ้งพี่น้องเพิ่นก็ได้ทักเข้ามาอยากได้นะคะ พี่น้องหนึ่งหวานมากๆจ้ะพี่น้องยายม่วนหนึ่งแล้วหวานแซ่บนะคะมันก็หัวใหญ่ถือรู้สึกว่าเขาจะหัวแก่อะไรจ้ะพี่น้องนะคะ ขึ้นดอกเขาขึ้นดอกนี่ แสดงว่ามันนี่ขึ้นดอก ก็คือพ่อขุดนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ มือนี่นี่ยายม่วนหดไปแล้ว เพื่อจะให้ดินล้ม นะคะ ลักษณะดินนี่ค่ะ พี่น้องแตกแบบนี้นะคะ แตกและแหงเพราะว่ามันเป็นดินนะท้ามน้ำแกงท่วมจ้ะพี่น้องนะคะ นี่ ยายม่วนออกไอเดียใหม่มือนี่คิดคิดใหม่จ้ะพี่น้องซ้ำเปิดเปิดใด น้ำที่ยายม่วนหดก็คือน้ำที่ยายม่วนทำน้ำปังมือนี่คูมือแห้งนะคะแถวนี้แห้งจ้ะพี่น้อง แห้งแบบมือนี้ยายม่วนก็ได้สูบน้ำมาแต่พูนนะคะพี่น้องหัวนะทั้งพูนนะห่วยทั้งพูนนะคะพี่น้องเป่งตามสายห้องลงมา ก็มาอันให้สุดท้ายที่นี่ที่ยายม่วนลงมันไว้นี่ สามสูบนะคะ พี่น้องสูบ สูบน้ำหดเดี๋ยวคูว่างนี่ว่างนะคะ พี่น้องจ๋า คูว่างนี่ว่าง ซึ่งยายม่วนบ่ได้ปลูกบางทีละดินผุเอาน้ำอัน น้ำใส่ผุไหลขาดออกแล้วพี่น้องนี่ดินลักษณะนี่นะคะปลูกมันได้ โอ้ยขาดลงไปแล้วพี่น้อง พุ่น ไหลลงไปพุ่นยายม่วนกับเป้งน้ำหดนะคะ เพื่อจะเสียบยอดจ้ะพี่น้องบ่ได้ขุดบ่ได้ค้นอย่างนะคะ หดเพราะเข้าลมจ้ะพี่น้องเพราะเข้าลมแล้วก็จะเสียบยอดนะคะ เสียบยอดมัน ก็จะเสียบไว้ อันคูที่ที่ปลูกคือคูที่ ดันปีนี้หรือคูที่ดันปีกายตรงที่หญ้ายายม่วนจะบ่เฮ็ดนะคะ พี่น้องเพราะว่ากลัวเขา หญ้าจะมาหบเขาเพราะว่า เดือนสี่เดือนห้าก็จะมีแรงแน่ฝนแน่เข้ามานะคะ จะเฮ็ดให้หญ้าขึ้นงามมากๆพี่น้องยายม้วนก็จะ หดแถวนี้เดี๋ยวจะเอามันมาเสียบนะคะนี่ ต่อจากที่ยายม้วนเสียบมันบ่สุด ขนาดเป้งน้ำใส่เขาก็พังออกเลยจ้ะพี่น้องมันดินที่อย่างพี่น้องดินดินที่พ่อแม่เพื่อนเอิ้นดินขี้มอดนะคะ พี่น้อง ดินเหนียวดินขี้มอดนะคะ พี่น้องนี่นี่นี่ ยายม้วนก็จะหดก้อนนะคะหดก้อนแล้วก็จะนำยอดมันมาเสียบแล้วก็จะหดอีกรอบจ้ะพี่น้อง แต่ว่าวิธีนี้บ่ทันได้ร้องเด้อพี่น้องจ๋า ยายม้วนบ่ทันได้ร้องแต่เพิ่งเพิ่งจะร้องแต่ว่าที่อัน น้ำลด ลงเลยเสียบยายม้วนเฮ็ดมาหลายปีแล้วจ้าเฮ็ดทุกปีที่มีน้ำที่มีคูใหม่คูใหม่แนะนำคูปีสองปี นะคะ สองปีปีสองปีที่เขาดันไว้แล้วคูนาที่เขาเตตกแต่งนานะคะแนะนำให้ปลูกกับผู้มีมีคู ระหว่างเฮ็ดนาอยู่ปีสองปีจ้ะพี่น้องค่ะเนื้อนอกจากกว่านั้น ยายม้วนบ่แนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า บ่แนะนำให้ปลูกบนอย่างตีดินสิแนนจ้ะพี่น้องดินแน่นแห้งเขาก็จะบ่ จะบ่ให้ผลผลิตจะจะยันหัวบ่ดีนะคะ พี่น้อง นี่ค่ะ ยายม้วนก็จะนำมันมาปลูกดินผู้ๆแถวนี้นี่คือคือ คูที่ยายม้วนคูนี่ดูดเก่ามา สามสี่ปีแต่มาปีกายนี่เพิ่นมาขอจกดินก็ได้เป็นเป็นอันว่ามันผุดินใหม่นะคะ พี่น้องเป็นดินใหม่ นี่หากไม้ที่กองอยู่นี่อันลูกชายเพิ่นมาดันออก หากไม้มาขึ้นโคนอยู่นี่อันเอามาตุ้มกันนะคะ พี่น้องดันนะ นี่มันก็เลยจะนำยอดมันมาเสียบไว้ เสียบนี่ก็ นี่มันเดือน จะเข้าหน้าแล้งก็ต้องหดก่อนนะคะ พี่น้องหด หดให้เขาติดก่อนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวค่อยปล่อยนะคะ แล้วก็จากหันมา ช่วงหน้าแล้งนี่ค่ะช่วงหน้าแล้งก็ อาทิตย์ละเทื่อสองอาทิตย์เทื่อจ้ะพี่น้องนะคะก็จะหด เพราะว่า มันอย่างเราค่ะพี่น้องถ้าห้อนแห้งเกินไปถ้าเขาติดอยู่ดีสบายเขาก็ซ้อมไปนะคะพี่น้อง ซ้อมอาการของเขาไปถ้าดีก็คือปล่อยนะคะ ถ้าบ่ผ่านก็คือเขาต้องหดแต่ว่าขออัน ต้องมีน้ำก็ลองเบิ่งนี่นี่คือครั้งแรกที่ยายม้วนสิ สิทำวิธีนี่ลองเบิ่งจ้ะพี่น้องนี่มันเสียดายคูนานี่ดินผุๆนี่พี่น้อง ดินผุๆช่วงนั้นยายม้วนก็ได้ยอดมันมาบ่กี่ยอด พี่น้องนั่นได้ยอดมันมา บ่ถึงห้าสิบยอดนะคะพี่น้องนะ ยอดมันบ่ถึงห้าสิบยอดที่ยายม้วนนั่นเสียบ ไว้ อันมีพี่น้องเพิ่นทักมาอยู่ยอดมันมีขายบ่มีขายจ้ายอดมันยายม้วนมีขายนะคะ ทักมาได้จ้ะนะคะ พี่น้องจ้ะ ก็จะตัดยอดแนะนำถ้าถ้าเป็นท่อนเครือน่ะจะบ่ให้ผลผลิตนะคะ พี่น้อง ยายม้วนเสียบยอดเดียวกันยังได้คุ้มละห้าหัวหกหัวคุ้มละสามหัวนะคะ ถ้าหัวใหญ่ แต่ว่าแนะนำอยากได้หัวดกก็เสียบสองยอดเด้อพี่น้องยายม้วนเสียบแค่ยอดเดียว ปูนปูมันจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวตอนแรงยายม้วนจะ ขุดมันไปส่งตาม ที่เพิ่นสั่ง นี่หดไปก้อนแถวนี้ กกไม้ก็จังสิขุดออกจ้ะพี่น้อง หดไปก่อน นี่ เดี๋ยวจะเอามันมาเสียบ มื้อนี้มาสามเข่าแต่บ่ทันได้สามจ้าต้นพี่น้องมาเปิดน้ำ หดเพราะว่าถ้าไปขุดแล้ว มันยังหรอกค่ะโอ้ย อันน้ำสู้แบบนี้เพิ่นก็ครั้งก็ขาดลงออกเลยได้พี่น้องดินผุแห้ง นี่มันก็จะปิดใด ก็จะปิดใดตั้งไว้นี่ก่อนนะคะ น้ำนี่แหละค่ะกำลังเป่งลงมาให้สุดท้ายนี่ ก็ได้น้ำนี่พอดีมาหดจ้ะพี่น้องจากที่ปลูกมาสาบานเลยยายม่วนบ่ทันหดจักเถื่อ แต่ว่านี่สิก้นพี่น้องดินกระแตกดินกะอันนั้นนะคะหัวที่บ่อันเพิ่นบ่แก่บ่สมบูรณ์ที่หลังจากที่สองสามมือที่ยายม่วนบ่บ่ต้องขุดหลังหลังมือนี่ไปเขาก็สิได้ดินผู้เขาก็จะหัวกลมขึ้นนะคะพี่น้องจ้า นี่มือขุดมือนั่นยังเป็นหัวบิดหัวเบี้ยวอยู่เพราะว่าดินมันแกนแห้งพี่น้องดินแข็งว่าสันเถาะมันเป็นดินนาทามในช่วงนี้ก็บ้างอยู่ บ้างอยู่เดี๋ยวยายม่วนก็สิค่อยปลูกไปจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ขอปิดก่อนจ้าปิดใดแล้วล่ะ ยายม่วนจะไปสามเข้า นะคะ หดไปแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวสิเสียบยอดก่อนบ่พี่น้อง เดี๋ยวยายม่วนขอเสียบยอดก่อนเดี๋ยวจะเป้งน้ำลงไปใส่นา ไม่เขาไหลอยู่นี่หรอกให้เขาไหลลงนาดีกว่าเพราะว่าเอาขึ้นจากนาก็ต้องให้เขาไหลลงนา พี่น้องเสร็จแล้วค่อยหดนะคะ เสร็จแล้วค่อยหดพี่น้อง เอ้ย เอาไป นี่จะเสียบแถวนี่ละดินลมๆ อือ ไปลงไปพุ่นละ ตอนนี้เที่ยงพอดีแล้ว เดี๋ยวยายม่วนจะพามาเบิ่งยอดมันที่จะเอาพี่น้องจ้ะ นี่นะคะ ยอดมันพี่น้อง สามสี่ห้าหก ตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ ยายม่วนบ่ได้เอากรรไกรมามีโตอยู่นะนะคะพี่น้อง นี่ยอดงามๆแบบนี้จ้ะพี่น้อง ตัดเลยจ้ะพี่น้องสี่ห้าหกใบ ตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นอย่างจังไส้ยอดพี่น้องยายม่อนเคยลองแล้วใส่เครือเขาเขาบ่บ่ได้หัว นะคะพี่น้องก็จะมีแค่หัวเดียว ปุ่นตูนนะคะนอกนั้นก็สิบ่มีใส่ยอดถ้าเป็นดินซุ่มๆนะคะพี่น้องดินซุ่มๆดินนะหน้าดอนเพื่อนที่ซุ่มๆพี่น้องเสียบลงไปเลยสองข้อนี่ค่ะ หนึ่งสองข้อพี่น้องวิธีปลูก เขาก็จะได้หัวได้หัวนี่นะคะจะโอบจะโอบเลยนะคะพี่น้องจะโอบ เขาจะแตกกิ่งแตกกิ่งแตกกิ่งรอบเลยนะคะสี่ห้า จ้ะพี่น้องลักษณะยอดก็จังซี่พี่น้อง นะคะ ใบกกก็จะเด็ดออก แล้วเขาก็จะไปเสียบเลยพี่น้องนี่ ใส่ยอดแบบนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่นะคะ ยอด แต่ยังมาตัดให้พอก่อนจ้ะ จะไปเสียบตรงที่หดไว้บางหันล่ะพี่น้อง เสียบให้เขาแล้วก่อน เสียบไว้เดี๋ยวตอนค่ำสิไปสามเข่า เพราะไงสิว่าม้ามือนี่คือพ่อสามเข่า อืม เขาตัดแบบนี้เขาแตกแหนงไหมเขาก็ตัดไม้ตัดไปเรื่อยๆพี่น้องตัดปลูกไปเรื่อยๆนะคะ แตกแหนงไม้ตัดไม้อยู่เรื่อยๆ ถ้าจะปลูกเป็นแม่พันธุ์ปลูกคุ้มที่พี่น้อง ขายตั้งแต่กิ่งแต่งาก็พอแล้ว นี่ค่ะยอด แล้วเขาก็จะแตกโอบออกมาเลย พอดีตอนเที่ยง พอดีตอนเที่ยงมื้อนี้แดดบ่จัดจ้ะพี่น้องเป็นครึมๆคือฝนสิตก ถ้าฝนตกใส่พอดีเลยเด้อพี่น้องบ่ต้องหดเลย เขาติดแล้วก็คือปล่อยเลยจ้ะพี่น้อง บ่ต้องหดเลย ถ้าเป็นหน้าฝนเขาจะแตกหากตามตามลำเครือ เขาจะแตกหากนะเขาจะเป็นหัวแต่ว่าหน้าแล้งเขาพอซุ่มเขาก็บ่แตกหากพี่น้อง เอาก็อาศัยตั้งแต่หากเขานี่ ยอดเขาเงาเงายอดเขา ปลูกคุ้มแล้วสองยอดได้จ้ะ นี่ค่ะ เสียบเลย นี่ค่ะยอดงามๆเลยนะคะ งามบ่งามใส่ได้เบิดจ้ะพี่น้องยอดเพราะว่าเขาใส่ ใส่แต่ยอดปลายสุดนะคะปลายสุด ก็จะได้ออกมาลักษณะนี้จ้ะ ยอดมันเขาได้มาแล้วจ้ะพี่น้องนี่ค่ะ ไม่นะคะพี่น้องสำหรับที่จะเสียบ สองใบเอาออกเลยค่ะสามใบแรกเอาออกเลยนะคะ แล้วเขาก็จะลงลักษณะนี้จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปิดลงไปเลยสอง เออยายม่วนมาจ้ะที่ที่กับว่าเป็นหยังจ้ะ นะคะ เดี๋ยวยายม่วนจะหดอีกรอบจ้ะพี่น้อง ยายม่วนก็จะเอานอนๆเนี่ย เพราะว่าดินเขาแกน พี่น้อง เอานอนก็ได้เอาซันก็ได้นะคะ นอนก็ได้ซันก็ได้พี่น้อง นี่ สำหรับดินนะรุ่นนุ่ม นะดอนพี่น้อง ไถยุกล่องก่อนเด้อพี่น้อง ไถยุกล่องก่อนจ้า แต่นี่ยังมันปลูกคูนาจ้ะ แล้วก็จะโหดอยู่จ้ะพี่น้องโหดอยู่นะคะสำหรับรอบ รอบหนึ่งสองนี่ จะโหดให้เขาติดก่อนถ้าฝนตกมาก็คือปล่อยแล้วเลยนะ นี่มันก็ ปิดไปน้ำจ้ะพี่น้อง ปิดดิ ปิด ไปปลูกสองสามแถว มันเป็นดินพุๆแถวนี้เพราะว่าอัน ดินลูกซ้ายเพิ่น มาดันหากไม้จ้ะพี่น้อง หากเงาไม้ดันออกจากน้าเรามาคุ้นไม่นี่ก็ได้ดันลงสา คือได้มันเป็นดินพุๆยี่ม่อนก็ได้จะเสียบ ก็แกนอยู่ เดี๋ยวหดอีกทีหดเปียกๆ ปลูกซันก็ดีพี่น้องที่ที่ยายม่อนปลูก ที่ได้ผลนะยายม่อนปลูกซันนะคะ ปลูกนอนยายม่อนจะปลูกนอนล้างเมือง ได้สองยอดเลย แล้วก็จะหดน้ำอีกที ดินเหนียวก็จะติดไหม ใส่ลงไปพี่เลย หดให้เปียกที่สุดเด้อพี่น้องให้ซุ่มเลิกๆ ไว้ใส่แน่ขัวแน่แล้วแต่เด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้ได้เสียบในลักษณะนอนจ้ะพี่น้องก็สิเสียบในลักษณะนอนเพราะว่ายายม่วนหดน้ำบ่ได้เป็นไดพี่น้องเสียบไม่บ่ลงข้างลุมยังแกนอยู่ เดี๋ยวยายม่วนปลูกให้เบิ่งแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง มื้อนี้ ต่อไปยายม่วนจะ ปลูกให้เศรษฐีหดไว้จ้ะพี่น้องจ้า กระปลูกให้พี่ให้น้องชมเพียงแค่นี้ นะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงซ้ำนี้จ้ะพี่น้องหาก สนใจหรือ อยากได้ หอมกระเทียมพี่น้องปลาแดกพริกแห้งตอนนี้กำลังมีนะคะ พี่น้องทักเข้ามาได้นะคะ กดใต้โปรไฟล์ยายม้วนจะมีเบอร์แจ้งไว้ที่นั่นจ้ะพี่น้องแล้วก็ add ไลน์เข้ามาหายายม้วนนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังใจจ้า นะคะ ขอให้พี่ให้น้องสู้ผู้สู้คนมีความสุขความเจริญจ้ายายม้วนขอตัวเพียงซ้ำนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้า เดี๋ยวยายม้วนกะปลูกแล้วก็สิหดน้ำอีกรอบจ้ะพี่น้องเพราะว่าหด รอบแรกว่าท่านได้ที่ปันไดนะคะ พี่น้องทั้งลุมดินยังแกนอยู่พี่น้องจ้าเดี๋ยวเขาจะบติดนะคะ ที่ต้องหดน้ำหน้านี่คือหน้าแล้งจ้ะพี่น้องต้องเลยหดน้ำนะคะ